สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูกายอีกแล้วนะครับ นักเรียนวันนี้เราก็จะมาพบกับโปรแกรมนี้อีกครั้งหนึ่งโปรแกรม Flash Professional ซี ซี นะครับ ในวันนี้นะครับ ครูกายก็จะสอนการทำ Movie Clip แล้วก็ Symbol นะครับ ก็คือการทำให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ โดยใช้โดยใช้คำสั่ง Movie Clip นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ create new action script นะครับ โอเค คือครูกายคงไม่ต้องมานั่งอธิบายนะครับ ว่าตรงนี้ไว้ทำอะไรตรงนี้คืออะไรเนี่ย ก็ครูคนก่อนๆน่าจะสอนแล้วนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ เราก็สร้าง layer ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะครับ ตอนนี้มีสอง layer แล้วอ่าโอเค แล้วเราก็ import รูปเข้ามานะครับ โดยการลากเข้ามา ในที่นี้ก็อาจารย์กายก็จะลากนี่มาก่อนนะครับ background นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ย่อไว้ จะเห็นได้ว่านะครับ เห็นว่ารูปรูปมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่า stage ของเรา เราก็ต้องปรับนะครับ แต่ใน Flash Flash Professional นะครับ เราจะปรับขนาดรูปนะครับ เราไม่ได้ปรับเหมือน Photoshop นะครับ โดยการกด Ctrl T นะครับ มันไม่ใช่ ในที่นี้เราจะปรับเป็นกดตัว Q นะครับ ตัว Q ตัวเดียว เห็นปะครับ โอเค แล้วเราก็ย่อลงมาให้มันพอดีนะครับ มันจะลำบากกว่าตรงที่ดึงมุมไหนมันก็เพิ่มมุมนั้นนะครับ ก็ลำบากนิดนึงแบบมันจะเพิ่มมุมตรงข้ามด้วยครับ คือเราต้องมานั่งปรับหลายรอบเลยนะ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็กดล็อกไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ background ของเราเคลื่อนที่ได้ โอเค แล้วเราก็มาแก้ไขใน layer สองนะครับ จะเป็น layer รถแล้วครับทีนี้ แล้วก็ import รถเข้ามา อ่ารถมันก็ใหญ่เกินไปใช่ไหมครับ เราก็ย่อลงมาให้พอดีกับท้องถนนของเรา อ่าได้เนาะ โอเค แล้วเราก็เลื่อนลงมาแบบ รถกำลังเลื่อนเคลื่อนที่นะ เราจะทำให้รถมันเคลื่อนที่ทางขวาไปทางด้านซ้ายนะครับ โอเค เมื่อเราได้รถมาแล้ว ทีนี้เราก็ import ล้อเข้ามา เราทำเดียล้อแล้วกันเนาะ ทีนี้ก็ล้อหน้านะครับ ซึ่งรูปภาพพวกนี้นะครับ นักเรียนอาจจะไปหาหรือว่าไปทำเอาเองก็ได้นะครับ คือ มันแล้วแต่คนนะครับ คืออาจารย์กายก็ ก็เอามาจากเนี่ย เอามาจากใน Google เหมือนกันแบบเป็นเป็นรูปรถนิ่งๆครับ ก็คือแล้วก็ไปตัดล้อออก แล้วก็มาทำให้ล้อเราหมุนได้นะครับ โดยมาใช้โปรแกรม Flash Professional เนี่ยครับ มันก็แล้วแต่คนจะไปประยุกต์นะครับ แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน บางคนอาจจะวาดเป็นตัวการ์ตูนเองอะไรก็ได้เนี่ยครับ โอเค เราได้ล้อหน้ามาแล้วนะครับ ก็จัดจัดที่ให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด เอฟ แปด นะครับ เพื่อใช้คำสั่ง convert to symbol หรือไม่ก็คลิกขวาก็ได้นะครับ แล้วก็ convert to symbol โอเค ทีนี้เราก็มาตั้งชื่อแล้วครับ ตั้งชื่อ ในที่นี้ครูกายจะตั้งว่าล้อหน้านะครับ ล้อหน้า โอเค type ตรงนี้ก็จะเป็น movie clip นะครับ เสร็จแล้วเรา double click เข้าไปนะครับ double click double click เข้าไปในล้อหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นอย่างนี้ เข้าไปในล้อละ ตอนนี้เข้าไปในล้อละ ยังไม่พอครับผมกด convert to symbol อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อจะทำให้ล้อเราหมุนหมุนแบบวนลูปนะครับ หรือไม่ก็คลิกขวาแล้วก็ convert to symbol ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อว่าล้อหน้าหมุนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ซ้ำกัน type นี่ก็เป็น movie clip นะครับ กดโอเคเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องดับเบิลคลิกเข้าไปในล้อหน้าหมุนอีกครั้งนึงครับ ไม่ต้องเข้าไปแล้ว เราอยู่ในส่วนของล้อหน้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาคลิกขวาที่เฟรมที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราก็ insert keyframe เข้าไปหรือไม่ก็กด F เอฟ หก ก็ได้นะครับ เมื่อเรา insert เข้ามาแล้วนะครับ เราคลิกขวาที่ส่วนของตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็คือระหว่างจุดดำสองจุดนี้ครับ คลิกตรงไหนก็ได้แล้วก็ create classic tween นะครับ เสร็จแล้วมาดูทางขวากันที่ property นะครับ มาดูตรงส่วนของ tweening นะครับ ตรง rotate ตรงนี้เราจะปรับให้ล้อมันหมุนใช่ไหม ซี ดับเบิลยู นี่เป็นการหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วน ซี ซี ดับเบิลยู นี่จะเป็นทิศทวนเข็มนะครับ ในเมื่อเราอยากให้รถเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าคือรถเราหันหน้าไปทางซ้าย เราก็ต้องทำให้มันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราจะเห็นว่านี่มันหมุนแล้ว นี่คือมันวนลูปแล้วครับ ตรงเนี้ย อ่า ใช่ มันวนลูปแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ล้อหน้าของเรา ทีนี้เราก็ไปทำล้อหลังกัน ล้อหลัง เราก็ดึงลงมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ปรับขนาดให้มันพอดีปรับขนาดโอเค เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา convert to symbol หรือไม่ก็กด เอฟ แปด นะครับ name ตรงนี้ก็เป็นล้อหลังนะครับ ล้อหลัง type ก็เป็น movie clip เหมือนเดิมนะครับ กดโอเคเลย เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในล้อ แล้วก็กด เอฟ แปด หรือไม่ก็คลิกขวา convert convert to symbol อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเขียนว่าล้อหลังหมุน Type ก็เป็น movie clip เหมือนเดิมนะครับ กดโอเคครับผม แล้วเราก็มาคลิกขวาที่เฟรมที่ ยี่สิบห้า นะครับ insert keyframe เหมือนเดิม คลิกขวาที่ว่างนี้ครับ ก็ create classic tween แล้วเราก็มาตั้งค่าตรงที่ property ที่ tweening นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยเป็น ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ โอเค ตอนนี้เราสามารถทำให้ล้อเราหมุนได้ทั้งสองล้อละ อืม เราจะเห็น เราจะลอง preview มันดูนะครับ โดยการกด Ctrl Enter นะครับ นี่ ตอนนี้ล้อเราหมุนแล้วนะครับ ทั้งสองล้ออาจจะไม่เห็นข้างหลังเพราะว่าครูแบบซ่อนเอาไว้ไง แบบรถมาแค่ครึ่งตัวตรงเนี้ย เสร็จแล้วครับ ทีนี้เฮ้ย เราจะทำยังไงให้มันเคลื่อนที่ดีว่า ล้อหมุนอยู่กับที่ก็ไม่ใช่สินะ เรามาคลิกขวาที่เฟรมที่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ insert key frame นะครับ ใน layer สอง เป็น layer ของตัวรถนะครับ เห็นได้ว่า layer หนึ่งคือ layer ของ background เนี่ยหายไป เนื่องจากว่ามันมีแค่เฟรมที่หนึ่งเนี่ยครับ พอเฟรมที่สองที่สามสี่อะไรเงี้ยมันก็จะหายไปแล้ว เราจึงต้องมา insert key frame เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ background ของเรายังคงอยู่ อ่า ทีนี้ล้อของเรากับรถของเรายังไม่เป็นยังไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เราก็รวบนะครับ รวบทั้งหมด อ่า รวบให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl G นะครับ เพื่อทำให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน คือมันอยู่ในก้อนเดียวกันแล้วตอนนี้ โอเค เห็นปะครับ ก็เราสามารถเลื่อนได้นะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้ว ทีนี้นะครับ Ctrl G โอเค ทีนี้ครับ เราก็มาคลิกที่ layer สองครับ ที่เฟรมแรกเลย เฟรมแรกตรงนี้เรา เราทำให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วใช่ไหม มันก็คือรูปรูปเดียวกันแล้วตอนนี้ ล้อก็ยังหมุนเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่เฟรมแรก เป็นตัวรถนะครับ กด เอฟ แปด อีกครั้งนึงครับ เพื่อทำให้มันเป็น movie clip convert to symbol นะครับ เขียนว่ารถนะครับ ชื่อคือคือรถ ท้ายก็เป็น movie clip นะครับ กดโอเคเลยครับ จะเห็นได้ว่าทางด้านขวานะครับ จะมีทางด้าน property นะครับ ข้างล่างจะมีแท็บ filter ครับ filter ตรงนี้เราจะใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ เราในที่นี้เราจะใส่เบลอนะครับ เพื่อความเสมือนจริง ตรงนี้นะครับ ถ้าหากใครแบบยังงงนะครับ ก็คือตอนแรกมันจะมีโซ่ใช่ป่ะ เออ พอเพิ่มแกน y ก็แกน x เพิ่มด้วยเท่ากัน ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ปลดโซ่ออกได้ครับ ปลดโซ่ออกนะครับ ตรงนี้เราจะมาเพิ่มแต่แกน x กันนะครับ เราแบบรถไปไปไวใช่ไหมภาพจะชัดก็ไม่ใช่ มันต้องเบลอนะครับ เวลารถไปไวๆเนี่ย quality ก็แบบ high แบบชัดๆไปเลย ตรงนี้นะครับ ส่วนนี่คือเฟรมแรกนะครับ เดี๋ยว ครูกายจะจะขยายมันออกมานิดนึงนะ จะเอามันออกมานิดนึงแบบมันอยู่ใกล้เกินไปแล้วจัดยาก กด Control ลบนะครับ ในการเอาภาพออกมานิดนึง ถอยถอยถอยกล้องออกมานิดนึง อ่า อย่างนี้นะครับ Control ลบ เสร็จมาคลิกที่เฟรมที่ ยี่สิบห้า นะครับ อืม ยี่สิบห้า ทีนี้เฟรมที่ ยี่สิบห้า รถเราคงไม่ได้อยู่ที่เดิมแน่นอน เราก็ต้องเลื่อนรถมาทางข้างหน้านะครับ อ่า เลื่อนมาอยู่ข้างหน้าเลย อ่า อย่างนี้ จะเห็นได้ว่ารถเราอยู่นี้ปุ๊บ มาอยู่นี้ เออ เป็นไปไม่ได้ที่รถเราจะ จะบลิงก์ได้นะครับ เราก็ต้องคลิกขวานะครับ ใส่ tween ให้มันก็คือ create classic tween นะครับ อ่า โอเค นี่ครับ classic tween ละ อ่า เราลอง preview กันดูนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เอฟเฟกต์มันหายไปนะครับ รู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าเฟรมนี้ไง เรายังไม่ได้ทำให้มันเป็น movie clip ดี เราทำให้มันเป็น movie clip แค่เฟรมแรก เฟรมนี้เราก็ต้องทำเป็น movie clip เช่นกันนะครับ ตรงนี้เราก็กด เอฟ แปด นะครับ รถ สอง นี่ ตรงนี้นะครับ เราก็ทำให้มัน อ่า ไปอย่างนี้เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ คือรถเราจะไปทั้งคันแล้วทีเนี้ย ลองดูกัน นี่เห็นไหมรถเราเบลอหมดละ ตรงนี้อาจจะไม่ไม่ไม่สำคัญกันนะ แต่ละคนแบบอาจจะมีความคิดแตกต่างกันแบบว่า เออ มันอาจจะทำให้ภาพไม่ชัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดรถมันช้าไปก็เราอาจจะแบบเลื่อนได้นะครับ โดยการเลื่อนเฟรมให้มันแบบสั้นลงนะครับ มันก็จะใช้เวลาน้อยลง เนี่ยครับ น้อยลงเหมือนสิบเงี้ยครับโอ้โหเนี่ยครับ รถเราก็จะไปไวขึ้นแล้ว โอเค เข้าใจแล้วใช่ไหมครับนักเรียน ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็สามารถถามอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเลิกชั้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับนักเรียนที่ให้ความร่วมมือกับอาจารย์ สวัสดี